สวัสดีค่ะ ช่อง lady บ้านสวนวันนี้นะคะ บรรยากาศฝนตกๆเนาะก็จะพาทุกคนมาทำ เมนูกุ้งอบวุ้นเส้นใส่หมูสามชั้นกินกันนะคะ เมนูแก้เบื่ออาหารเนาะ มาดูวิธีทำกันเลยนะคะ ง่ายๆไม่ยุ่งยากเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็ใช้ วุ้นเส้นนะคะ จะใช้เป็นวุ้นเส้นแห้งนะคะ เอามาแช่น้ำใช้2ห่อนะคะ วันนี้ห่อกลางนะคะ จากนั้นเราก็แช่ใส่น้ำลงไปเลยค่ะ ใส่ให้ท่วมเขาเลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นหมูสามชั้นเนาะ จ๋าก็จะหั่นหมูสามชั้นนะคะ จะหั่นชิ้นใหญ่ๆเลยนะคะ แต่ว่าถ้าใครไม่ชอบกินชิ้นใหญ่ก็จะหั่นบางลงมาก็ได้นะ แต่วันเนี้ย เราอยากกินชิ้นใหญ่ๆนะคะ เราก็เลยจะหั่น เลือกเฉพาะตัวที่เป็นสามชั้นติดมันนะคะ แล้วก็เอามาซอยอีกนิดหนึ่ง เดี๋ยวใหญ่ไป ปริมาณแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะ ชอบเยอะใส่เยอะ ชอบน้อยใส่น้อยนะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ ตัวนี้ คือขิงค่ะ ขิงสด แล้วก็เอามาหั่นเป็นแว่นนะคะ จะปอกก็ได้ไม่ปอกก็ได้นะคะ ไม่เป็นไร แต่ว่าล้างทำความสะอาดให้ดีนะ จะก็หั่นไปนะคะ สัดส่วนของวัตถุดิบเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็เป็นขึ้นช่ายนะ กุ้งอบวุ้นเส้นเนี่ยจะขาดขึ้นช่ายไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าพอเขากลิ่นของเขาผสมกับกลิ่นขิงกลิ่นพริกไทยอะไรอย่างเนี้ย คือมันจะหอมแบบหอมลอยเลยค่ะ หอมฟุ้งเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นต้นหอมนะคะ นิดหน่อย เมนูกุ้งอบวุ้นเส้นนี้นะคะ เป็นเมนูจะเป็นกับแกล้มก็ได้ กินเล่นก็ได้ ทานเป็นกับข้าวก็ได้นะคะ ทานได้หลายแบบ แล้วก็เป็นกระเทียมนะคะ ใช้กระเทียมจีน แล้วก็มาบุบๆเขาหยาบๆ เรียบร้อยค่ะ ต่อไปมาทำน้ำหมักมันนะคะ น้ำซอสที่ใช้ หมักวุ้นเส้นนะ อันดับแรกก็ใส่น้ำมันหอยลงไปค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาว อัตราส่วนเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ใต้คลิปนะคะ แล้วก็ตามด้วยเหล้าจีนค่ะ เหล้าจีนใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะ แต่ถ้าใครมีก็ใส่ได้เลย มันจะช่วยทำให้หอมมากยิ่งขึ้น แล้วก็ซีอิ๊วดำหวาน บีบเลยไปนิดนึงนะคะ น้ำตาลทราย ถ้าใส่สัดส่วนตามที่จ๋าบอกนี่คืออร่อยเป๊ะเลยนะคะทุกคน แต่ถ้าใครไม่ชอบรสชาติแบบนี้ก็ปรับรสได้นะคะ แล้วแต่ความชอบเนาะ อันนี้ก็เป็นซอสฝาเขียวนะคะ นี่เทไม่ออกเนาะ เดี๋ยวเขย่าเขย่าก็ก่อนนะคะ ก็กะประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นเราก็คนเครื่องปรุง ให้เข้ากันนะคะ ถ้าใครมีน้ำมันงาก็ใส่น้ำมันงาเพิ่มไปได้นะคะ ส่วนจ๋าพอดีหมดนะคะ ไม่ได้ซื้อ มาเติม แล้วก็คนให้เขา ละลายเข้ากันนะคะ จากนั้นเราก็ใส่น้ำเปล่าลงไป น้ำจะใช้ประมาณ 100 ml นะคะ เราต้องการน้ำเยอะๆหน่อย เพราะว่า วุ้นเส้นเราเยอะนะคะ พอคนละลายเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาวุ้นเส้นที่เราแช่น้ำไว้อะค่ะ มาใส่ในน้ำซอสเลยนะคะ จะใช้เทคนิคนี้เพราะว่าตัววุ้นเส้นเขาจะได้ซึมซับน้ำซอสเอาไว้นะคะ เส้นจะได้ไม่จืดนะคะ รสชาติจะเข้มข้นมากยิ่งขึ้นนะคะ วิธีนี้ ต่อไปมาดูการผัดกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็เอาหมู3ชั้นที่เราหั่นไว้เนี่ย ลงมาผัดนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำมันนะคะ เดี๋ยวเราจะได้น้ำมันจากหมู3ชั้นเอง ใช้ไฟกลางนะคะ ผัดเรื่อยๆ ผัดไปเรื่อยๆจนน้ำมันเขาออกนะ อย่าใช้ไฟแรงนะคะ ถ้าใช้ไฟแรงเดี๋ยว มันจะไหม้ก่อนที่ว่าจะรีดน้ำมันออกมาได้นะคะ ตอนนี้น้ำมันเริ่มออกมาแล้ว ผัดให้เกรียมนะคะ จ๋าชอบเกรียมๆนะ เดี๋ยวจ๋าจะผัดให้เขาเกรียมหน่อย ผัดแล้วก็พัก ผัดแล้วก็พักนะคะ ปล่อยให้เขาโดนความร้อน อย่างทั่วถึง หอมนะคะ ขนาดกินยังไม่ทันทำอะไรเลย แค่เอาหมูมาผัดยังหอมหอมเลยนะคะ ตอนนี้ รอให้เขา โดนความร้อน สักพักนะคะ ไม่ต้องรีบนะคะ เมนูนี้ทำไปเรื่อยๆ ให้เขารีดน้ำมันออกมาเยอะๆนะคะ เวลาทานน้ำมันจะได้ไม่แตกในปากนะ จะได้ไม่รู้สึกเลี่ยนนะคะ ตอนนี้หมูสามชั้นของเราก็เกรียมเรียบร้อยแล้วนะคะ สังเกตดูว่าน้ำมันออกมาเยอะเลยค่ะ เราไม่ต้องการน้ำมันเยอะขนาดนี้นะคะ เราตักออกนะคะ ตักออกให้หมดเลย เราต้องการน้ำมันแค่นิดหน่อยนะคะ ตักออกให้หมดเนาะ ตอนนี้จะเอาน้ำมันออกหมดแล้วนะคะ เหลือไว้นิดหน่อย เหลือไว้นิดหน่อยนะคะ จากนั้นจ๋าก็เอาพริกไทยกับรากผักชีที่จ๋าบุบไว้หยาบๆนะคะ ใส่ลงไป แล้วก็ตามด้วยขิงสดและกระเทียม นี่นะคะ ตัวชูโรงทำให้เมนูของเรามีกลิ่นหอมนะคะ นี่นะคะ เครื่องหอมต่างๆ จากนั้นก็ผัดเขาให้ทั่วกันเลยค่ะ ผัดให้ทั่วเลย ให้เขาเข้ากันให้ทั่วเลยเนาะ โอ้ย หอมค่ะ หอมมาก หอมมาก ตอนนี้ก็ได้แล้วนะคะ ผัดจนมีกลิ่นหอมแล้ว เราก็เอาวุ้นเส้นที่เราหมักไว้นะคะ ใส่ลงไปเลย ใส่ให้หมดนะคะ ทั้งน้ำ ทั้งตัวน้ำตัววุ้นเส้นเลย นี่นะคะ ใกล้เสร็จแล้ว จากนั้นนะคะ เราก็ตุ๋นค่ะ ใช้คำว่าอะไร ตุ๋นเหรอ ตุ๋นหรือต้มหรือตั้งไฟ อันนี้เรื่อยๆนะคะ พยายามจับเส้นเขายกแยกเรื่อยๆนะคะ เส้นเขาจะได้ไม่เกาะกันเนาะ นะคะ เราก็ ให้เขา ตุ๋นไฟไปเรื่อยๆนะ แล้วก็จับเส้นยกเส้นยกเรื่อยๆนะคะ เป็นการทำให้เส้นเขาโดนความร้อนอย่างสม่ำเสมอทั่วถึงกันนะคะ โอ้ยหอมนะคะ ตอนนี้หอมมาก เห็นน้ำเยอะๆอย่างนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ เดี๋ยวเขาจะแห้งไปเอง วุ้นเส้นเนี่ยจะใช้เป็นเส้นสดก็ได้เส้นแห้งก็ได้ จะเป็นวุ้นเส้นเหนียวหนึบก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะ วันนี้จะใช้เป็นวุ้นเส้นถั่วเขียวนะคะ ตาอะไรนะ ตาต้นถั่วเขียวอะนะคะ แล้วเขาจะเหนียวดีนะคะ ตุนไปเรื่อยๆเลยค่ะ ตุนจนน้ำเขาแห้งนะ ใช้ไฟกลางนะคะ อย่าใช้ไฟแรงนะ เดี๋ยวไหม้ จับยก จับยก จับพลิกเขาเรื่อยๆ นะคะ โอ้ ตอนนี้ฝนตกอีกแล้วนะคะ บรรยากาศดีมาก เหมาะกับเมนูของเราเลยนะคะ ตอนนี้น้ำแห้งแล้วนะคะทุกคน เห็นไหม น้ำเขาแห้ง เขาเหือดไปหมดแล้ว อันดับต่อไปนะคะ เราก็เอากุ้งนะคะ กุ้งที่เรา ตัดตกแต่งไว้นะคะ ตัดหนวด ตัดเงี้ยง เอาเส้นดำเขาออกให้หมดนะคะ ใส่ลงไป แล้วก็ปิดฝาเลยค่ะ ปิดฝาแล้วก็ ปรับแก๊สลงเป็นไฟอ่อนนะคะ อบเขาประมาณสัก3 นาที แล้วก็เปิดฝาออกนะคะ เห็นไหม กุ้งเขาจะเริ่มสุกแล้ว เราก็คลุกเคล้า วุ้นเส้นกับกุ้งให้เข้ากันอีกทีค่ะ ให้กุ้งเขาได้รับ รสชาติจากตัวน้ำซอสที่อยู่ในวุ้นเส้นด้วย นี่นะคะ อันดับสุดท้ายแล้วค่ะ ไฮไลท์เลยนะคะ เราก็โรยผักลงไปเลยค่ะ ผักขึ้นช่ายกับต้นหอม อันนี้ใส่ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ โอ้ย กลิ่นนะ น้ำลายไหลนะคะ แซ่บๆเลยนะ จากนั้นเราก็ปิดฝาค่ะ อบเขาต่ออีกสัก3 นาที ใช้ไฟอ่อนเหมือนเดิมค่ะ พอครบแล้วก็เปิดออกนะคะ เฮ้ย หอม นี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เรียบร้อย เราก็โรยพริกไทยป่นลงไปนิดนึง เพิ่มกลิ่น เพิ่มความหอมนะคะ กระทะนี้มีแต่ของหอมๆเนาะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็ตัด ยกเสิร์ฟได้เลย ต่อไปมาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดก็จะเป็น นี่นะคะ เอาพริกสดกับกระเทียมลงมาตำให้ละเอียดเนาะ สัดส่วนไม่ตายตัวนะคะ ในส่วนของน้ำจิ้มแล้วแต่รสชาติความชอบเนาะ ตำเลยค่ะ ตำให้เขาละเอียดเลย ถ้าใครไม่อยากตำมีเครื่องปั่นก็ ปั่นได้นะคะ แต่ว่าแนะนำให้ตำดีกว่า ตำมันจะอร่อยกว่า เพราะว่าพวกน้ำมันหอมระเหยอะไรเขาจะออกมาเนาะ จากนั้นก็มาปรุงรสเลยค่ะ อันดับแรกก็มี น้ำตาลปี๊บ จ๋าจะเป็นคนชอบ น้ำจิ้มซีฟู้ดที่มีรสหวานนำนะคะ เค็มตาม แล้วก็ตามด้วยเปรี้ยวนะคะ 3 รสนะคะ จะชอบ อย่างนี้นะคะ ใครไม่มีน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทรายได้ค่ะ จากนั้นก็ผงชูรสนิดหน่อย ตามด้วยน้ำปลา เนาะ แล้วก็ ตามด้วยน้ำมะนาวค่ะ ใครชอบเปรี้ยวชอบหวานชอบเค็มยังไงปรับได้นะคะ จากนั้นเราก็ใช้สากนะคะ ขยี้ขยี้เครื่องปรุงต่างๆให้เข้ากันเลย กุ้งอบวุ้นเส้นเนี่ยต้องกินกับน้ำจิ้มแซ่บๆนะคะทุกคน เนี่ย ขบีขยี้ขยี้ขยี้เขานะคะ สุดท้ายนะคะ ก็เติมน้ำต้มสุกลงไป ใส่ลงไป2ช้อน จากนั้นก็ บีเขาไว้เข้ากันอีกทีนะคะ ให้เครื่องปรุงทุกอย่างละลายเข้ากัน ก็เสร็จแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ชิมรสอีกทีนึงค่ะ แล้วก็ปรับรสตามใจชอบได้เลยนะ ว่าชอบยังไงนะคะ ก็ปรับอีกทีนึงได้เลย ของจ๋าขอเติมน้ำตาลอีกนิดนึงค่ะ ก็เรียบร้อยแล้ว ตักเสิร์ฟได้เลย เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ